เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง เนื่องจากมีร่องรอยของการถนอมเนื้อพระ นั่นก็คือมีการลงรักมาก่อน พระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนมากจะมีการถนอมเนื้อพระไว้ เพื่อให้คงทนถาวรอยู่ไปนานๆ การถนอมเนื้อพระก็มีหลากหลาย ตั้งแต่ใช้ยางไม้ชุบน้ำว่าน ชุบลัก ลงรักปิดทอง ลงรักปิดทองล่องชาติ แล้วก็อื่นๆนะครับ ดังนั้นท่านใดที่เจอพระที่มีร่องรอยของการถนอมเนื้อพระ ก็ควรจะเก็บ เพราะว่าจะเป็นพระที่ดูง่าย มีเอกลักษณ์ของวัดระฆัง พิมพ์สังฆติก็เป็นพิมพ์ที่ มีน้อยนะครับ เมื่อก่อนคนก็คิดว่ามีแต่ พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม แต่ความจริงพระวัดระฆังก็มีการสร้างเกิดขึ้น องค์นี้มีความเก่าชัดเจน เนื้อหามีความหนึกนุ่ม ลักษณะของพิมพ์ทรงก็ประมาณแบบนี้นะครับ ตรงฐานบัวก็มีเส้นแซมขึ้นไปใต้ตัก ตรงฐานล่างสุดก็มีรอยเว้าเข้าไปเหมือนจะมีสองเส้น วงแขนก็ตีวงกว้างๆแบบนี้ มีพิมพ์ที่มีหูแบบนี้ และก็มีพิมพ์ที่ไม่มีหูนะครับ จุดสังเกตที่เราจะต้องมาสนใจก็คือ ความเก่าของพระ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อหาจะมีความพิเศษ เนื้อหาจะหนึกนุ่ม มองแล้วไม่เบื่อมีชีวิตชีวา ไม่เหมือนเราดูพระเลียนแบบ เนื้อหาจะแข็งกระด้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก เนื่องจากความเก่า เส้นสายก็มีบิดมีเบี้ยว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด พื้นหลังก็มีร่องรอยของลักที่ยังติดอยู่ บางส่วนก็มีรอยปูไต่รอยหนอนด้น มีรูพุนรูเข็ม แล้วก็มีรอยแตกทั่วทั้งแผ่นหลัง และมีเส้นลักสีดำฝังติดอยู่ บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาวนะฮะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื่องจากความเก่า ด้านข้าง ก็มีรอยปริรอยแยกตามขอบ แล้วก็มีลักฝังติดอยู่ มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม ด้านในองค์พระก็ งดงาม เส้นสายสมบูรณ์ พระเกศก็แกะได้อ่อนช้อย และเหมือนจะพาดซุ้มนะฮะ ใบหูอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนัก แต่มีใบหูสองข้าง หน้าอกก็นูนเด่น มีร่องสังกติให้เห็น ซอกแขนก็ลึกนะครับ บริเวณฐานต่างๆก็งดงาม เส้นสายสมบูรณ์ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ด้านบนแล้วก็ขอบด้านล่างนะครับ พระองค์นี้น่าจะลงรักทั้งองค์นะฮะ เพราะว่าตามขอบทั้งบนทั้งล่างก็มีเส้นรักฝังติดอยู่ ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจน มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เนื้อหาก็หนึกนุ่ม น่าจะเป็นพระที่แก่น้ำมัน มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของดินกำแพง เราเห็นสีดำๆของลัก เราเห็นสีดำๆของพวกเศษถ่าน ก้อนแบบนี้อาจจะเป็นก้อนเหล็กก็ได้ เราเห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมา พระเกศก็พาดไปถึงเส้นซุ้ม เส้นซุ้มก็มีการเซ็ตตัวชัดเจน มีการคอด มีการม้วนเข้านะฮะ ช่วงนี้ก็มีปูนงอกขึ้นมาทับลัก เนื้อหาออกเป็นทางสีเหลืองนะครับ สีดำเก่าๆแบบนี้เป็นลักษณะของการแตก ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และก็มีปูนงอกขึ้นมาทับทำให้สีสันเจือจางลง ชุดนี้ ยังเป็นเส้นใหม่อยู่นะครับ หน้าอกก็มีเอกลักษณ์เฉพาะ ตรงนี้เป็นร่องสังกติ ซอกแขนมีลักที่ยังติดอยู่ แล้วก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น มวลสารประเภทจุดดำจุดแดงก็ซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของวงแขน ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติ ตรงนี้เป็นหน้าท้องเป็นร่องสกติ ภาพนี้เป็นลักษณะของหัวเข่า การนั่งน่าจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ตรงนี้เป็นลักษณะของก้อนมวลสาร ซึ่งเป็นลักษณะเม็ดใหญ่ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวา เส้นลักก็ยังเห็นอยู่ตามฐาน จุดดำจุดแดงก็ซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้าย ความเก่าทำให้เส้นสายมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นจุดที่เราจะต้องมาดูนะครับ สีขาวๆที่เราเห็นแบบนี้ก็เป็นเสาปูนที่งอกขึ้นมา บางส่วนก็เป็นผงพิเศษผงพระพุทธคุณ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุด ตรงนี้เป็นลักเก่าที่ยังติดอยู่ ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย มวลสารก็ค่อนข้างจะจัดจ้านนะฮะ เนื้อหาก็มีความหนึกนุ่ม เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จพระระฆัง ภาพนี้เป็นภาพหัวไหล่ขวานะครับ ตรงนี้เป็นซอกแขน มีทั้งลักและมวลสารติดอยู่ เนื้อหามีความหนึกนุ่ม เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งไม่มีพระชนิดอื่นที่มา เลียนแบบได้ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นลักษณะของพื้นผิวทั้งนอกและในเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เส้นสายของเส้นซุ้มก็มีกิ่วมีกอด มีนูนมีสูงนะครับ เป็นลักษณะของธรรมชาติ ภาพนี้ก็เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว เนื้อดูแล้วก็มีความหนึกนุ่ม อันเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของพื้นผิวนะฮะ เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ มวลสารก็ซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ มีเศษลักฝังติดอยู่ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงมวลสารต่างๆ เม็ดนี้ก็เป็นลักษณะของดินสีเขียวนะครับ มีพวกดินสีแดง มีพวกเศษว่าน มีจุดดำจุดแดง มีผงถ่าน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ร่องรอยของลักที่ติดอยู่ก็มีความเก่า เม็ดนี้เป็นลักษณะของดินของสีแดง แล้วก็เศษว่าน ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ พื้นผิวก็มีรอยปริรอยแยก มีเส้นลักฝังติดอยู่ แล้วก็มีมวลสารชนิดต่างๆ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ขอบมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นลักษณะของพื้นผิวด้านหลัง ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีมวลสารต่างๆ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด เราเห็นจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อ เห็นพวกเศษว่าน ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อผ้า มุมด้านนี้เราจะมาหยดน้ำยาเช็คกับแผ่นไซส์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องการขยายสูงไปด้วยกัน ภาพนี้เป็นภาพใบหน้านะครับ พระองค์นี้มีวรรณะออกไปทางสีเหลืองนวล มีความหนึกนุ่ม มีมวลสารต่างๆ ค่อนข้างจะจัดจ้าน เป็นพระแม่พิมพ์ สังฆฏิมีหู เป็นพระที่มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ภาพนี้เป็นหัวเข่า เนื้อเวลาเราซูมเข้าไปแบบนี้เราเห็นเนื้อหาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีผลึกของความเก่า ถ้าซูมเข้าไปเยอะกว่านี้ก็จะเห็นมากกว่านี้นะครับแต่เราจะไม่เห็นรายละเอียด โดยรอบ อันนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะครับ สีดำๆแบบนี้อาจจะเป็นลักเก่า แล้วก็อาจจะเป็นพวกเศษถ่านหรือแม่เหล็กนะครับ เราเห็นดินสีเขียว เห็นจุดดำจุดแดง เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะแก่น้ำมัน อันนี้เป็นลักษณะของเส้นลักเก่า เวลาเราดูแต่ละจุดเราก็ต้องปรับโฟกัสนะครับ เพราะมีความสูงความต่ำ ถ้าไม่ปรับโฟกัสภาพก็จะไม่ชัดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของดินสีแดง เราพยายามศึกษาในเรื่องความเก่า ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราจะไม่ศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆนะฮะ ปัจจุบันเป็นที่รู้กันแล้วว่า ข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมาจากเซียนพระ ส่วนมากจะเป็นข้อมูลที่ ไม่เป็นความจริงนะครับ ถ้าเราเล่นหาตามเซียน ก็จะผิดหวัง ในเรื่องของการศึกษาสะสม พระแท้นะครับ ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบก่อนว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ เป็นจุดสำคัญนะฮะเพราะว่า พระเก่าที่มีอายุเกิน150ปี อย่างเช่นพระสมเด็จ ซึ่งเป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนกับหอย ดังนั้นขอบจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ถ้าองค์ไหน ขอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายเรียบตรงเหมือนบรรทัดก็ต้องคิดไปก่อนว่า มันน่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เมื่อดูขอบเสร็จเราก็มาดูตรงพื้นผิว การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของหลังพระ ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ทุกองค์นะครับ บางครั้งอยู่ที่สภาพแวดล้อมในการเก็บ บางครั้งก็อยู่ที่ เนื้อหามวลสารที่ ผสมอยู่ในองค์พระ มวลสารต่างๆก็เช่นเดียวกัน พระสมเด็จแต่ละองค์มวลสารก็ ไม่เหมือนกัน ถึงแม้จะกดในคราวเดียวกัน แต่ก้อนมวลสารที่มากดพิมพ์พระ อาจจะมีมวลสารแตกต่างกัน การศึกษาแบบนี้เป็นการศึกษาในเรื่องของความเก่า ศึกษาในเรื่องของธรรมชาติวิทยา ตลอดจนในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ ในเรื่องของเชิงช่าง ไม่ว่าจะเป็นการผลิต หรือ มวลสารต่างๆนะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้กว่านี้เราก็จะเห็นลักษณะ ที่แตกต่างกับการซูม แบบไกลๆนะครับ ประเภทจุดดำจุดแดงที่อยู่ในเนื้อก็จะเห็นชัดเจน แล้วก็ผลึกของความเก่า การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้กล้อง 1000x ก็มีราคาถูกนะฮะ ไปหาซื้อใน Lazada Shopee เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีนะฮะ เพราะว่าในอนาคต การศึกษาสะสมวัสดุ จะจบในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ การพิสูจน์ความเก่า จะไม่ใช่มนุษย์เป็นผู้ตัดสิน จะต้องใช้วิทยาศาสตร์เท่านั้นที่จะตัดสินความเก่าความแท้ได้นะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าพระนี้เป็นพระที่มีอายุถึงยุคและมีปูนเปลือกหอย เป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมบนองค์พระ ฟองอากาศก็จะขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง ถ้าเป็นพระที่ ไม่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง หรือเป็นพระใหม่ น้ำยาก็จะไม่เกาะแบบนี้นะครับ เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จเราก็ต้องถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออก เพราะว่าน้ำยาถ้าทิ้งไว้นานก็จะกัดเนื้อพระทำให้พระมีความด่าง ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่ผ่านการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ด้วยการเช็คอายุแผ่นไซส์ แล้วก็ผลออกมาว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และเป็นพระที่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง จะมีสภาพการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนบ้างนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง เก็บไว้ในพื้นที่เปิด ไม่ได้เก็บไว้ในกรุแบบ พระบางขุนพรหม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะน้อยกว่านะครับ แต่ก็เป็นพระที่มีมวลสารค่อนข้างจัดจ้านนะครับ เนื้อหาหนึบนุ่ม มีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง นั่นก็คือมีการถนอมเนื้อพระด้วยการลงรักมาแต่ก่อนเก่า เป็นพระสมเด็จพิมพ์สังฆฏิมีหูนะครับ ลักษณะหูคือตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ